ว่าชิต้าเชย
E
อีเอ三四五六七八九十
เย้ให้ไฟหน่อยให้ไฟหน่อย
เอือ
ไอโดนสิ เย้ แอนมดให้คุณแม่หน่อยแอนมด
A I N T N มด
โอเคเอามือออกถูกไหมให้แม่ดูก่อน อ่ามา คืน ต่อไป
พี่อะไรไหนอ่ะ
พี่วาเข้าห้องน้ำเบิร์ดนก
พี่อะไรอยู่ไหนนะ ปื B I R D ก็เนาะ
อ่ะพูดว่า B I ก็ต้อง I ก่อนน่ะ B แล้วก็ I
I เหรอ B I R D ก็เนาะ
ใช่ ใช่
B I R
อ่า
R B I R D
ดีเรียงสวยๆลูก
B เบอร์นก
เย้เก่ง
อ่ะแม่เอามาเอามือมานี่สองข้างเลยแม่สองข้างเลยข้างนี้นะเท โอ้ยเลโต้เลโต้ใหญ่ ถ้าใครถ้าใครตอนเนี้ยแต่เราได้ A N T N รถ B I R D บนก C A T cat แมว T O G ซักสุนัข G E A G C A ไข่ ไป F I S S
ฟิตฟิต
พิซซ่า E I R A F F E
G ยีราฟอ่า
จีราฟ แฮน
เฮ้ยไม่ใช่ hand สรุป H
S
ตัวอะไรคะ
A N D
D
D
อะไรคะ
แฮนมือ
ค่ะ
I C E C R E A M
อะไรคะ
ไอซีม
ไอศครีมอ่ะ
นี่ นะ
J
J E L L Y
จิลลี่
เจลลี่ ขนมเจลลี่
ค่ะ
K
อะไรคะ
I
อะไรคะ
และ
T
T E
อะไรคะ
แปลว่าค่ะ
K คาย
ไข่ว่าว
ค่ะต่อไป
L I O N ไอ้ต้องสิงโต
อ่าไลออนสิงโต
M O N K E Y
มัง
มันตีรีอยู่นี้นี่
อ่ามังกี้
N O S E
ยีอะไรคะ โน้ต
นกจมูก
ดังๆอีก
นกจมูก
โน้ตจมูกอ่า
O R N N G E
อะไรคะ
O ส้ม
ค่ะใช่
P I G พริกหมู
ค่ะ
P พริกหมู
โอเคเก่ง
Q U E E N ฟิวชาซินี
เย้
R I N G I ดึงแหวน
เย้อาลิงแหวน
S U N ทาสนี
ซันพระอาทิตย์
สันทาทิต
เย้
สันทา R A I N
อ่า อะไรคะ
ฮีโร่ เรโนรถไฟ
อ่าทะเลรถไฟ
เทรถไฟ
อ่าต่อไปค่ะ
เทรถไฟเทรถไฟ
ค่ะต่อไปค่ะต่อไปค่ะ อะไรคะ
อันนั้นป่า
จะจบแล้วอีกนิดเดียวเทแล้วต่อไปจะจบ
อันนี้สายป่ะ นี่
จะจบแล้วต่อไป
ได้เลยนะ
เอาเอาเท่าหัวชี้สิคะ อ่ะ ไหน
U
U
N B เฮ้ย
<laughs> ใส่ดี
ใส่ไม่ได้มันใหญ่ใหญ่
ๆได้อย่าก้มดิอย่าก้มดิ
ได้ว่าเอามัน
เอามือดันไว้มือดัน
เอาอันนี้ตันวันแน่
ไม่เอาเอาวางลงเอาวางลงอ่ะ
เปล่าหลุด
อ่ะเร็ว
U N B R E L L
ๆก็อะไรคะ
A
อ่าอ่านว่า อะไรคะ
เอ็นส้ม
U อะไรคะ
โอเอร่ม
อัมอะไรคะ
เอาอย่าดม
อ่าเอา umbrella ล่มอ่าต่อไป
เอาอย่าลม
ต่อไปค่ะ V ค่ะ V
มีเหรอ
ค่ะ V ก่อนค่ะ V
โอ้ย
ว้ายใส่ใส่ใส่
ไม่ใส่ละมันหลุด
อ่าวางตรงนี้ อ่า ต่อไปค่ะ V
V A N เวนเวนรถตู้
ค่ะ
W A
ค่ะ
L L พอมหนัง
ค่ะ ค่ะวอผนังต่อไปค่ะ
X R A Y X X เร
อะไรคะ ค่ะต่อไป
ต่อไปเย่ต่อไปอันนี้
อ่าต่อไปเลย ค่ะค่ะ
ไม่เอาแล้ว
อ่าไม่เอาละ
A
โอเคต่อไปค่ะ <laughs> อีกอีกอีก
A
ข้ามแล้ววาย อ่ะเอาใหม่ เร็วสิเร็ว เร็ว วายก่อน
Y O Y O มันว่า Y O Y O
อ่านว่า อะไรคะ ลูกดิ่งอะไรคะ
อะไรอะ
อะไรลูกดิ่ง
โยโย่ลูติง
อ่า โยโย่ลูกดิ่ง ต่อไปค่ะ เร็วเร็วเร็ว แซด
Z E B R E
ไม่ใช่ E ค่ะ อะไรคะ
A
อ่านว่า
เซแบบนั้นนะ
เย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ไฮไฟ เย้ อ่ะ ไปนั่ง
ต่อไปอันนี้
อันนี้ด้วยเหรอคะ
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโบโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย